นี่ไงมหาลัยที่ดีที่สุดเลยลูก ลูกแม่เก่งมากเลย ที่นี่ดีมากเลยนะ เดี๋ยวแม่ไปขอแตะก่อนนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่ไปขอแตะก่อน
แม่ครับแม่จะทำอะไร
แม่จะแตะก่อน
แม่ครับ แม่ทำอะไรของแม่เนี่ย
ทำไมล่ะ อ้าว พวกคุณก็มารายงานตัวเหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะ
เออ พวกเราก็มารายงานตัวเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยนะ มีอะไรไม่เข้าใจเราจะได้ช่วยเหลือกันนะไป
ได้ค่ะ
ไปไปไปเลยไป
ไป ไปสิ พวกคุณเคยรู้สึกว่าแม่ของตัวเองทำเราขายขี้หน้าบ้างไหม
ขอบคุณค่ะ เอาไปแบ่งเพื่อนกินที่หอพักนะลูก
อะไรนะ15 บาท ลดให้หน่อยสิ แถวบ้านฉันน่ะมัดใหญ่กว่านี้อีก แค่10 บาทเอง
แม่ อย่าทำให้ผมขายหน้าไปมากกว่านี้ได้ไหม เขาก็ขายราคาถูกแล้ว แม่ยังไปต่อราคาเขาอีก ห้องนี้เลยแม่
เด็กสองคนนี้วาสนาดีจริง ได้อยู่ห้องเดียวกันด้วย
ใช่ เด็กสองคนนี่มีอะไรอ่ะต้องช่วยเหลือกันนะ แต่ลูกป้าน่ะเท้าเหม็นไปหน่อย อย่ารังเกียจกันนะ
นี่ก็ใกล้จะเที่ยงละ เดี๋ยวให้เด็กๆเก็บข้าวของให้เรียบร้อย แล้วเราออกไปกินข้าวข้างนอกด้วยกันไหม
โอ้ยกับข้าวข้างนอกอะแพงจะตาย ฉันเตรียมผักสดมาจากบ้านน่ะเยอะแยะเลย เดี๋ยวจะทำกับข้าวให้ทุกคนทานที่นี่ละ
ผักสดๆแบบนี้หากินยากมากเลยนะคะ ใครๆก็ชอบกินผักสดกัน เลยไม่ค่อยเห็นมีขายในเมือง
ใช่สิ ผักเนี่ยฉันปลูกมากับมือเองเลยนะ
จริงเหรอคะ
อ๋อเดี๋ยวทุกคนรอที่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะไปกดน้ำมาก่อนนะ
แม่ของลูกอ่ะเขาเป็นคนละเอียดมากเลยนะ บางสิ่งบางอย่างอ่ะพวกเรายังคิดไม่ถึงเลยแต่เขายังเตรียมมาพร้อมทุกอย่างเลย
เขาอ่ะไม่ใช่แม่ของผม เป็นแม่บ้านบ้านของผมเอง ทำงานแม่บ้านจนชินอ่ะ อีกอย่างเขาไม่เคยออกมาเปิดหูเปิดตา นิสัยโคตรขี้เหนียวเลย เดี๋ยวเราออกไปกินข้าวข้างนอกกัน เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง อย่าทำให้ผมขายหน้าไปมากกว่านี้ได้ไหม เขาอ่ะไม่ใช่แม่ของผม เป็นแม่บ้านบ้านของผมเอง
ไปกินข้างนอกอ่ะฉันไม่ไปแล้ว พวกคุณไปกินกันเถอะ เดี๋ยวฉันขอตัวกลับบ้านก่อนนะ แม่ของลูกอะ ฝากมาบอกว่า ลูกอยู่ในเมืองคนเดียวอะ ดูแลตัวเองให้ดีๆนะลูก เอาเงินนี่ไปซื้อของอร่อยอร่อยกิน ถึงบ้านของลูกจะไม่ร่ำรวย แต่แม่ของลูกอะ มีปัญญาส่งลูกเรียน
ป้
ครับ เรื่องที่น่าอับอายที่สุด คือเอาสิ่งของที่แม่ให้ รู้ในสิ่งที่แม่ไม่รู้ กินในสิ่งที่แม่ไม่กล้ากิน เห็นบรรยากาศสวยๆที่แม่ไม่เคยเห็น แต่สุดท้าย มาบอกแม่ว่าไม่เคยเปิดหูเปิดตา